สวัสดีครับ วันนี้ก็มีนะครับผมเป็น Cam Link โฟร์ เค จากค่าย Elgato มาให้ชมและแนะนำกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น Cam Link สังเกตได้ว่าขนาดเนี่ยจะไม่ใหญ่เล็กเท่านี้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูของจริงกันนะครับผมแต่เดี๋ยวพาไปดูกล่องกันก่อนว่าหน้ากล่องกับหลังกล่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นหลังกล่องนะครับผมก็จะบอกเนี่ยว่า support ต่างๆนะครับผม Mac นะครับผมในรุ่นของ สิบจุดหนึ่งสอง ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า Gen สี่ นะครับผม Windows สิบ หกสิบสี่ บิตประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงๆกันเลยดีกว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับผมเปิดมาก็จะมีเป็นตัว Cam Link นะครับผมตัวนี้ แล้วก็มีสายนะครับผมเป็น ยู เอส บี มาให้นะครับ ยู เอส บี สาม ด้วยตัวนี้นะครับนะครับเราก็จะมีเป็นคู่มือนะครับผมมาให้กับสติกเกอร์โลโก้ของ Elgato นะครับประมาณนี้ นะครับนี่ภายในกล่องก็จะมีบอกต่างๆนะครับว่าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ นี่การต่ออ่ะเดี๋ยวมาต่อให้ดูนี่นะครับก็เป็นตัว Cam Link ตัวแค่นี้เองฝ่ามือเองนะครับขนาดประมาณ เท่ากับตัว thumb drive นะครับผมที่เสียบเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ขนาดพอๆกันเลยครับแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ หัวตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สาม นะครับผมหัวสีทองนะครับนี่ตอนตรงข้างในจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ ยู เอส บี สาม แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ข้างล่างก็จะมีเป็น serial number นะครับผมประมาณนี้นะครับมีแค่นี้ครับผมประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟสถานะการใช้งานนะครับแล้วสายได้มานะครับก็คือจะเป็นการต่อนี่เลยครับ ใช้ด้านนี้ต่อเข้ากัน แล้วก็นำ ยู เอส บี เนี่ยนะครับผมเสียบไปที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะเป็นหัว ยู เอส บี เลยนะส่วนด้านนี้นะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ต่อจากกล้องเพื่อเข้าตัว Cam Link เดี๋ยวไปต่อให้ดูกันดีกว่าครับว่ามันต่ออย่างไงการทำงานอย่างไรกับโปรแกรม โอ บี เอส นะครับผม Cam Link ตัวนี้นะครับผมสเปคที่รองรับนะครับจะเป็น โฟร์ เค Scale Resolution นะครับผม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับตัวนี้ถ้า Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับจะได้ หกสิบ เฟรมลื่นแน่นอนครับภาพนี่คือ smooth แน่นอนถ้าใช้เป็นตัว หกสิบ เฟรมของ Full เอช ดี นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Cam Link นะครับผมนี่นะครับถ้าเราเมื่อใช้งานนะครับไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับผมเป็นสถานะนะครับอ่ะอันนี้คือผมเสียบกับคอมนะครับผมเสียบโดยผ่านสายต่อที่ยาวให้มันต่อยาวขึ้นนะครับคืออันนี้คือเสียบจากหน้าเคสเลยนะครับนี่สายจะต่อเป็น ยู เอส บี สาม เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือต่อจากหน้าเคสมาเพื่อเข้าตัว Cam Link อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปหลังเคสเนี่ยมันอาจจะมืดนะครับผมก็เลยเสียบต่อมาให้ดูประมาณนี้อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัว Cam Link นะครับส่วนด้านนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมแล้วก็เอา เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติเนี่ยนะครับเสียบเข้าที่ Cam Link เลยนะครับผม ยู เอส บี ต่อคอม เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อไปกล้องนะครับตัวที่ใช้ต่อจะเป็น Nikon ดี เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมตัวนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ปกตินะครับส่วนที่ต่อเข้ากล้องจะเป็น Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคือหัวจะเล็กกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ปกตินะครับนี่ประมาณนี้ อ่าจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้คือใช้เสียบเข้ากล้องนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะไปเสียบให้ดูกันนะครับว่าต่ออย่างไรแล้วภาพจะขึ้นประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับผมเป็น Nikon ดี เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมเป็นตัว Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสเปคการ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยกล้องแต่ละตัวแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูนะครับผมว่าสามารถเช็คได้ว่ากล้องของเราเนี่ยเป็น clean หรือเปล่า หรืออาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างในการใช้ Cam Link อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเช็คสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับผมอ่ะส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็เสียบเข้าที่ตัวของช่องของกล้องเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นมินินะฮะเสียบเข้าไปอ่ะทีนี้เปิดกล้องดูครับ ถ้าภาพไม่ขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ เราเปิดเป็น Live View นะครับผมให้มันขึ้นที่จออย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็สามารถปรับโฟกัสได้เลยนะครับ ว่าจะให้เบลอให้ชัดอ่าอันนี้คือชัดเจนมากครับ DSLR ก็ขึ้นชื่อเรื่องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะครับผมเรื่องความชัดไม่ต้องกลัวเลย ต่อตรงทำเป็นแทนกล้องเว็บแคมนะครับผมใช้ stream เกมไลฟ์สดอะไรสบายแน่นอนครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็สเปคตัวนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่าได้ถึง โฟร์ เค เป็น สามสิบ เฟรมนะครับผมถ้า Full เอช ดี เนี่ยได้ถึง หกสิบ เฟรมเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวจอ โอ บี เอส กันบ้างนะครับผมอันนี้มันขึ้นมาอยู่แล้วก็คือผมเซตเอาไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นนะครับ การเพิ่ม device นะครับผมของ Capture Card ตัว Cam Link สี่ เค นะครับใน โอ บี เอส นะครับผมไปที่หัวข้อ Source นะครับกดบวก แล้วก็ไปที่ Video Capture Device นะครับผมกดโอเคนะฮะอ่ะถ้าเราเสียบแล้วมันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับผม Cam Link สี่ เค ตรงนี้นะครับนี่จะมีให้เลือกอันเดียวเลยนะครับ ถ้าเสียบอันเดียว สอง อันก็จะขึ้นอันอื่นด้วยนะครับ แต่เราใช้ สี่ เค Cam Link ตัวนี้ก็คือกดไปที่ตัวนี้นะครับ หรือถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยกด Detect Active ใหม่ก็ได้นะครับอ่ะมันจะมาใหม่นะครับผมถ้าไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับปรับสามารถเป็น Custom ได้นะครับผมก็คือ Resolution ตรงนี้เป็น Full เอช ดี พันแปดสิบอยู่แล้วก็คือกล้องเนี่ยมัน fix มา Resolution นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบว่าอ่ะอยากใส่เป็นขนาดประมาณนี้อ่ะมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมเนื่องจากกล้องอ่ะมันจับภาพมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อยู่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้ว frame rate ที่ผมตั้งไว้ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบห้า เฟรมนะครับผมตามค่ากล้องนะครับ คือกล้องเราตั้ง frame rate ภาพไว้อย่างไร ตัวที่ส่งมาภาพก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมอ่าอันนี้ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ แต่ตัวนี้รับ Full เอช ดี ได้ถึง หกสิบ เฟรมนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมการเซต device เบื้องต้นของ โอ บี เอส นะครับผมสำหรับการต่อกล้องนะครับผมเข้ากับ Cam Link สี่ เค นะครับ ตัวนี้ต่อเป็น Nikon ดี เจ็ดพันสองร้อย นะต่อ Cam Link แล้วก็ต่อ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับผมภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับว่าเราทำไลฟ์สดเนี่ยหรือ stream เกมเนี่ยตัวกล้องอ่ะควรจะใช้แบตเตอรี่ที่แบบว่าเป็นการต่อไฟตรงนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าไลฟ์สดนะมันคือความต่อเนื่องไม่สามารถหยุดหรือ pause ได้ เราจะต้องใช้แบตที่เรียกว่าที่เสียบปุ๊บเราจะเป็นสายออกมาเพื่อเสียบตรงต่อไฟบ้านนะครับประมาณนี้ถ้าอย่างอันนี้เนี่ยอ่ะอย่างนี้ของผมก็คือจะมีแบตเตือนแล้วครับว่าสีแดงก็คือแบตใกล้หมดนะครับถ้าแบตหมดปุ๊บกล้องอาจจะตัดแน่นอนครับไลฟ์ก็อาจจะมีการสะดุดหรือติดขัด ระวังเปลี่ยนแบตแน่นอนนะครับผมอันนี้คือข้อแนะนำนะครับควรใช้แบตเตอรี่ที่มีสายต่อกับไฟบ้านโดยตรงนะครับถ้าเป็นกล้อง DSLR หรือ mirrorless นะครับผมหาซื้อกันได้ทั่วไปเนี่ยแหละครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเป็นการต่อขั้นพื้นฐาน basic นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม ELGATO CAM Link โฟร์เค นะครับถ้าอยากจะสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้ที่เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับหรือจะสามารถมาชมได้ที่ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะครับผมถ้ามาไม่ถูกสามารถถามทางแอดมินได้เลยนะครับหรือหน้าร้านของเรานะครับอยู่ที่เซียร์รังสิตโซนกลางชั้นสามนะครับผมถ้าหากชอบหรือถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม KGG Channel and The Gang นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ